เมื่อโมเมนตัมกับความมั่นใจมาเต็มร้อย การวางเป้าแบบคมๆมันเลยเกิดขึ้น จะเป็นยังไง ไปดูกันทุกคน
Shadows traveling.
Flashing.
โอ้โห
Cover me, on me. From flanking.
เพื่อนเพื่อนเมติเพื่อนเมติ
Shadows traveling.
What?
ครบครบครบ
Wingman's gonna plant spike. My wingman's down.
Last player standing. Spike down B. One enemy remaining.
โอ้ย
โอ้โห
Attackers win.
ระบงระเบิดไม่ต้องวางยิงอย่างเดียวพอ
แค่นี้ก็พอแล้ววัยรุ่น